สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิว Webcam นะครับ จาก Lazada นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท แกะกันเลยนะครับ ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับที่แกะนะครับ โนนี่ นี่นะครับ เล็กกระทัดรัด นี่นะครับ นี่นะครับ มาลองเปิดคอมนะครับ